สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาชวนทำมันฝรั่งอบนะคะ แต่ว่าสูตรนี้จะเป็น garlic parmesan นะคะ เป็นกระเทียมแล้วก็ใส่พาเมซานชีสด้วย ตรงนี้เพื่อนๆจะใช้เป็นเนยด้วยก็ได้นะคะ สูตรนี้อร่อยมาก อบได้ทั้งในหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็เตาอบนะคะของแอนวันนี้ สาธิตกับหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะเพื่อนๆแอนใช้มันฝรั่ง 3 หัวอันนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ บ้านนี้ชอบกินทั้งเปลือกค่ะ ก็จะใช้ทั้งเปลือกแบบนี้นะคะ ตอนที่หั่นมันเนี่ยค่ะ ก็ตั้งน้ำร้อนไปด้วยเลยนะคะ ตั้งน้ำใส่หม้อตั้งไปเลย แล้วก็เราจะหั่นเป็นชิ้นไม่ใหญ่มากนะคะ ชิ้นประมาณนี้ หั่นเสร็จแล้วก็ลงหม้อต้มเลย ในหม้อเนี่ย ในน้ำเนี่ยใส่เกลือลงไปหน่อยนึงนะคะ รอให้น้ำเดือดนิดนึง ใส่เกลือนิดนึง แอนใส่เป็นเกลือชมพูค่ะ แล้วก็ใส่มันฝรั่งของเราลงไปต้ม ตรงนี้ค่ะ พอใส่มันหมดเนี่ย จับเวลาไป 5 นาทีเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆต้มแค่ 5 นาทีแค่นั้นเอง ระหว่างที่รอมันเนี่ยค่ะ ระหว่างที่เราต้มมันอยู่นะคะ ก็มาเตรียมส่วนผสมอย่างอื่น ก็จะมีกระเทียมนะคะ วันนี้แอนใช้กระเทียมทั้งหมด 6 กลีบค่ะ ก็จะสับๆแบบนี้นะคะ แล้วก็พักไว้ มันฝรั่งของเราได้ที่แล้วนะคะ ก็จะปิดไฟยกลง แล้วก็เทใส่กระชอนแบบนี้นะคะ รอให้ สะเด็ดน้ำแป๊บหนึ่ง แล้วก็มาเทใส่ชามผสมได้เลยค่ะ แล้วก็จะใส่เครื่องปรุงที่เหลือทั้งหมด วันนี้แอนจะใส่เป็นตัว herb อะค่ะ แอนใส่เป็นออริกาโน่กับไทม์นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆไม่ใส่ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แอนใส่อย่างละ1ช้อนชา คือแล้วแต่มี อันนี้กระเทียมที่เราสับไว้เนาะ แล้วก็พาเมซานแอนมีแบบที่มันเป็นขวดอะค่ะ เป็นผงแบบนี้ ใส่พริกไทยดำนะคะ แล้วอันนี้คือน้ำมันมะกอกค่ะ แอนไม่ได้ใส่เกลือนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าในพาเมซานเขาเค็มอยู่แล้วเนาะ แอนก็เลยไม่ได้ใส่เกลือเพิ่ม ก็คืออบแบบนี้แล้วถ้าอย่างสามีแอนอะเขาจะชอบเค็มกว่าแอนหน่อย เวลาเขาจะกินเขาก็จะโรยเกลือเองอะค่ะ แต่แอนอะไม่ได้โรย นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็เตรียมหม้อทอดนะคะ แอนจะใส่ฟอยล์ไปแบบนี้เนาะ จะได้ง่าย ไม่ต้องล้างเยอะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เทใส่ลงไปแบบนี้เลย ทีนี้ กระจายมันนิดนึงนะคะ กระจายมันนิดนึงให้ ไม่ซ้อนทับกันเยอะอะค่ะ ถ้าทำในเตาอบเนี่ย เตาอบก็จะกว้างเนาะ เพื่อนๆก็จะไม่ซ้อนทับกันเลย เสร็จแล้วก็จะเข้าอบที่ความร้อน 200 นะคะ 15 นาที 215 นาทีนะคะ แล้วจะเอาออกมาคน เอาออกมากลับด้านนิดหน่อยค่ะ กลับด้านให้ข้างล่างขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ยค่ะ รอบแรกก็จะประมาณนี้ยังไม่สุกนะคะ แล้วก็จะกลับด้าน จะกลับด้านล่างขึ้นด้านบน เสร็จแล้วก็ไปอบต่ออีก 15 นาที ก็คือใช้เวลาที่อบทั้งหมดอะค่ะ ก็คือ 30 นาทีนั่นแหละค่ะ ก็คือ 15 กับ 15 เท่านั้นเอง ง่ายๆแค่นี้นะคะ สูตรนี้อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ใช้ทำกับมันเทศก็ได้นะคะ มันเทศมันหวานนะคะ หรือ แครอท หรือไม่ก็ฟักทองก็อร่อยค่ะ แต่วันนี้แอนมีมันฝรั่งเนาะ นี่ค่ะ รอบ2นะคะ 15 นาทีเหมือนเดิม เสร็จแล้วเรียบร้อย นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ สุกแล้ว จะให้เพื่อนๆดูว่าเขาสุกดีเนี่ยค่ะ ก็คือจะใช้ไม้จิ้ม แบบนี้นะคะ ถ้ามันนิ่มเนี่ยมันก็คือสุกดีแล้ว เพื่อนๆเทสแบบนี้ได้นะคะ ถ้าไม้จิ้มลงไปง่ายๆก็คือสุกแล้วเนาะ แต่ถ้า มันยังไม่สุกเนี่ยก็อบต่ออีกนิดหน่อยได้ค่ะ ไม่เป็นไร สูตรนี้คือด้านนอกจะมีความกรอบๆของพาร์เมซานนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เราเขย่าเราต้มก่อนแล้วเราเขย่านิดหน่อยอะค่ะ มันก็จะทำให้ด้านนอกเนี่ยค่ะมีความกรอบแล้วด้านในเนี่ยมีความนุ่ม เอาไว้กินเล่นหรือว่ากินกับอาหารจานหลักก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ